อืม
ขาดหนึ่ง
อืม
ขาดหนึ่งว่ะ
หมดครับหมด
เอาหมดแล้วเหรอ
ลงหมดเลย
เหลือตัวอันที่มันดักเราข้างบนอ่ะ
เหลือตัวเดียวอุ้ย
เฮ้ย
รอกูมาตายเฮีย
นี่ไง
อ้าวไม่เอ้ยคนนอนข้ามบ้านคนข้ามบ้าน ระเบียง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 คำเนตอยู่ด้วยพลาดมึง นะครับ
พี่เอาไอโฟนไหมครับ
ไม่เอาครับเอาเลยครับ ใน stream ได้ยินเสียงเฮงชัดไหมทุกคนได้ยินเสียงเฮงชัดไหมใน stream อ่ะเพราะว่าเฮงปรับไมค์ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันต้อง stream รวมไงเดี๋ยวเสียงมันตีกันเฮงก็ต้องปรับไมค์แบบเบาลงนิดนึง แบบยังได้ยินเสียงเฮงชัดอยู่ใช่ไหม อันนี้แบบเอาสาระเลย
โน่ ว่าสามชั้น
เนินบ้านเนินหน้าบ้านเนินหน้าบ้านมี พิมพ์สิครับช้าอยู่ใหญ่ เดินฝั่งตรงข้ามบ้านมี
โอเค
ไม่ทิมตรงนี้ว่ะ นั่นแหละ เข้ามาเลย บนบ้านชุบมาเสร็จแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน น้อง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  แล้วก็อย่าช้าอยู่ใหญ่ Let's go ทุกคน ช้าอยู่ใหญ่ อ๋อไม่เดินผมไปแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว ซุปเปอร์แมนมาแล้วอุ้ยรัวอายายา
มีตัววิ่งออกพี่
ตรงไหนอะ
ไกลๆตรงนู้นตัวหนึ่ง
Watch out!
เอ๊ะตัวผมยิงตายเลยวะ หมดแล้วบ้างนะหมดแล้ว ลอยเมื่อกี้ลอย เหลือตีหนึ่งป่าวะ หรือหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
มีคูณ4ไหมครับในศพอ่ะ เก็บคูณ4ชัดมากโอเคครับ อยากได้คูณ4คูณ4อยู่ไหน
พี่มีคนอะไรแรกผมปะ
มี3กับ6ครับเนี่ย
เอาพี่เอาสาม เอาในสอบพอดีพี่เอาไป
มีคนน็อกอยู่โน่นครับ
Marked a location.
อุ๊ยอ้าวตามสิ ช้าอยู่ใหญ่ เอาดักไว้ก่อน เฮ้ยมีรถจอดจริงว่ะ
ไม่มีรถ
ไงไม่หลอน มีคนนอมีคนไหมนอ มีคนไหมนอ อุ๊ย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  แต่จ้าเอ๋ในถังวะเนี่ย
เฮ้ยตรงกลาง
ถังมี ขึ้นสิครับรอเฮียอะไรล่ะมันยิง
มันอยู่ไหนอะเบอร์
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางสะพานแหละอ้าวเพียบเลยอ้าวอย่ายิงกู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  อุ้ยชิบหายแล้วพี่ชายข้างในด้วย
น็อกหนึ่งนะครับ
ได้
ใครใต้สะพาน
มีคนใต้สะพานอะ
มีคน
นี่มึงเอาแซลมอนไปแดกก่อนเลยนี่ไปต่อยกับมึงเองแล้วกัน มึงไปต่อยกับมันเองแล้วกัน มึงโดนวิ่งแล้ววิ่งมึงโดนแน่ล่ะ มึงโดนต่อยแน่ เฮ้ยมันจะขึ้นมาทางผมมันจะขึ้นมาทางผมหน้าผมเลย ชิบหายแล้วมึงไม่ได้ต่อยแต่กูต่อยแทน
เฮ้ยมันเห็นผมเฉย
ยิงไม่โดนเลยวะ อุ้ยมีทนายด้วยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง18 วิทุกคนแข่งใจทุกคนก็จะรอดเที่ยวผม น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตอนนั้นหัวรถไอ้สัส เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะน็อกสามแล้วนะเฮ้ยน็อกสามไอ้ตัวนั้นน็อกสามตัวนี้น็อกสามไม่ใช่ กูนอนเลยละกัน มันตายยากจังวะ อึดแท้บักฮามึงนี่ อึดแท้ ไม่ตายสักที ว่ายน้ำมั้ง แต่มีตัวน้องข้างบนคนหนึ่ง แต่ดีไม่ชุบแม่น้ำได้นะเว้ยมัน hyper แล้วนะเว้ย
ไอ้ตัวตามมันจะตีผม
เฮ้ยมันจะมาว่ะมันจะมามันจะมามัน smoke มา smoke มา มันมาจริงมันมาจริงมันมาจริง อาจจะแบบ smoke มาแล้วก็หลอกล่ออุ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูทำไม
เอ้ย <laughs> มา โอ้ย
กูไม่น่าปล่อยมึงออกมาเลยไอเดนมนุษย์ โอ้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว มีคนยิงจากหลังว่ะพี่
Enemies ahead!
เฮ้ยเนาะ
มันขับรถมามันขับรถมาพี่ว่าสามพี่มันขับรถมามาขับรถมา สะพานขับรถมาพี่
ร่วง
หมดปะ
ตัวขับรถร่วงพี่
โอเค เห็นไหม
น็อกไปสองหรือสามไม่รู้อ่ะ
อุ้ยไอสัตว์ลากกูเรียบร้อย
โอ้ยผมโดนไอ้ตูตาตีตายเรียบร้อย
พี่รักผมขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชาย
ไอ้ตัวนี้มันเหลือตัวเดียวมั้งพี่
เอ้ยมันตายตัวนี้ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วนั่นน่ะโดนเอ้ยไม่ใช่วะ
อยู่หลังกระบะเหลือตัวเดียว
ใครตายวะ
หลังกระบะตัวเดียวไม่รู้ว่าชุบเพื่อนหรือเปล่า
กูไม่น่าปล่อยมันออกมาเลย ไม่น่าปล่อยมันออกมาเลยขอโทษด้วยพี่ชาย
มันฆ่าผมอ่ะ วิ่ง
อยู่ตรงรถส้มครับวิ่ง
แต่มันน่าจะ
อีกตัวหนึ่งหน้าผม ตายละ
มุม
เหลือข้างบน
ขอโทษพี่ชายผมไม่น่าปล่อยแม่งออกมาเลยผมจะให้มันไปต่อตัวข้างล่างตัวข้างล่างมันตายก่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขึ้นมาต่อยกูเลยเรียบร้อยขอโทษพี่ชายผมไม่น่าปล่อยมันออกมาเลย มีรถอยู่บ้านนี้พี่ชาย
Watch out!
เหลือใช้อยู่ ขอโทษแบบจากใจจริงเลย <laughs> จากใจจริงเลยคือผมไม่ไหวมาอะไรอะไรจะดีขึ้นเว้ย แล้วต่อยซะแรงเลย ไอ้ตัวคอซ้ายผมยังไม่คมหรอกครับจริงๆฟุก จริงๆไม่โดนเลยตอนแรก จะโดนเขายิงไงหลบไม่ทัน ก็หมวกไปหมดเลยเว้ย วิอ่ะทำไมเสียงตัดอ่ะ ไม่ตายนะเสียงตัดน็อกแล้ว ไม่อยู่บนยอดเขาเลยพี่ชายปะ เลโก้พี่ชาย พี่กับผมเราสองคน วันนี้มันเนินตอนที่ผมยิงพี่เดอร์ตายนี่หว่าโคตรภูมิใจ
มันยังอยู่บนยอดเขาตรงนั้นเลย
เอ้ยขับรถแล้วมั้ง เฮ้ยสัตว์ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสถานการณ์มาแล้วว่ะ
เนี่ย
หน้าขับรถ
มันขับเทสลาออก
ชุดล่า พลาดหนึ่ง พลาดหนึ่งว่ะ
หมดครับหมด
เอาหมดแล้วเหรอ
ลงหมดเลย
เหลือตัวอันที่มันดักเราข้างบนอ่ะ
เหลือตัวเดียวอุ้ย
เฮ้ย
สวยครับ
ตายครับ
ตุนทองยังหมดว่ะ โอ้ชาติตุนทองหมด เฮ้ยได้ ไปเอาเราเข้าวงเดียวพี่ชาย ทำอะไร มาคงมาคาน ยิงใครไม่ข้างบน น็อกด้วย ครับ ฮะ พี่ใครบอก สองทุ่มครึ่ง อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
พี่ชายในชีคอสจริงวะเนี่ย
ใช่ครับ
คือแบบโคตรโลอะ ปวดนิ้วบ้างไหมพี่
ปวด เฮ้ยหลวง อยู่เนี้ย แล้วก็มีใครยิงอะไรกันไหม มันอะไรวะ รถหรือหัวคนวะ เฮ้ยมันอยู่แถวๆนี้เลยอ่ะเสียงอ่ะ
ไปเขาหน้าเลยอุ้ยอยู่บนเขาหน้าเลยว่ะ
Let's go เอาไฟกันอยู่ แล้วกูมือที่3อีกแล้ว เจ็บแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ตัว เดี๋ยวตัวเดียวตรงนู้นนะ
สองตัวเชี่ยแล้วไง อย่าแม่นขอขวาจริงๆ ช่วยเพื่อนไหม น้อง
อุ้ย
เหลือซ้ายสุดตัวหนึ่งมั้ง
ส่งตัวจากดาวอังคาร
ผมไป
ไม่ใช่สมกซ้ายสมกซ้ายสมกซ้าย เฮ้ยเอ้าสัตว์อยู่หนัง
แต่ตรงนี้ ลากด้วย
อ้าว